สวัสดีค่ะ อีกแล้ว ชื่อมันยิงงับ สวัสดีครับ พบกับรายการข่าวด่วนมวลห้า กับผมเด็กชายประพันธ์ฟันเป็นแมง เด็กผม เด็กใต้ปฏิติดควรนุ่ม มาพบกับข่าวแรกกันเลยนะครับ พระเอกสีไปบังหมอลำซิ่ง ระหว่างทางเจอผีหลอกหลอกผีกลับแถมแจ้งข้อหาจับหลอกคนในยามกลางคืน โอ้เป็นตาล่าง แสครับ เออ ควายไปกินลากเตอแม่บ้งขุนต่อขา ควายตกใจตกตังในเทนา ขาที่ ฟ้า อืมเป็นตาลุกต้นน้องควายแห่งนะครับ เกิดเหตุทะเลาะวิวาทกบเหยียบขางูงูกัดหูกบกบสลบงูขาหักทั้งงูทั้งกบ เข้าโรงพยาบาล อู้ เป็นตาเตียบแหงนะครับ มาพบกับผู้สนับสนุนของเรากันเลยนะครับ ขอขอบคุณ แป้งฝุ่นตาหมูหันหัว ทาแล้วคนกลัวพ่อหมูหันหัว มายิ้มให้ ข้าวเฮยเกลือ ตามือแม่ เค็มดีแท้ๆเพราะมือแม่ไม่ได้ล้าง จักรยานตาหมาเห่าพระอาทิตย์ ยิ่งปั่นยิ่งติด ขาบิดเป็นตะคริว ขอขอบคุณยาสระผมพลังสางสายิ่งผมบาง คันทั้งทั้งรังแค สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวก ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ ไปวิ่งวิ่ง
อ้ายนอนตื่นเช้าอากาศสดใส นอนนาเลี้ยงไก่เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
กับผมเด็กชายประพันธ์ฟันเป็นแมง
พออยู่พอกินเป็นผู้บ่าวบ้านนาบ่มีใบปริญ
แล้วผมได้ไฟได้ไฟ เย้ เล็กชะควายตกใจ
ญา
ตกตั้งในเท
มีแต่รถไถ
นา ขาที่
จบ การศึกษาก็แค่
ฟ้า
ม.สามทำงานรับจ้างเหงื่อไหลไคลย้อย
อืมเป็นตาลุกต้นน้องควายแห่งนะครับ
เสื้อผ้าก็เก่ามีเงินบ่พอร้อยเจ้าหนี้ก็รอคอย
เกิดเหตุทะเลาะวิวาท โอ้ โอ้ยนั่นทับ โอ้ยนั่นทับ
ว่ายามใดมึงสิ
สวัสดีค่ะ
เป็นผู้บ่าวบ้านๆเป็นโตบ่ดีบ่ได้มีทุกสิ่งคือจังเขาไผ
อะไร มันยิงงับแล้วมึงเลย
เป็นผู้บ่าวบ้านๆที่ฮักน้องเบิดใจคันน้องบ่มีไผ